เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เพิ่งเปิดตัวคบหาดูใจกัน และมักจะมีโมเมนต์น่ารัก ออกมาให้แฟนคลับได้ยิ้มตามกันอยู่เสมอ สำหรับคู่ของหนุ่มธนา ฉัตรบริลักษ์ และแพรวา ณิชาภัทร โดยล่าสุดสาวแพรวาก็ได้โพสต์รูปคู่กับหน่องธนา พร้อมระบุแคปชั่นว่า คุณพี่เขาพามาเลี้ยงย้อนหลังรับปริญญา thank you คุณธนา โดยหน่องธนาก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าเลี้ยงก่อนเก็บตังค์ทีหลังนี้ โดยเหล่าบรรดาแฟนคลับก็ได้เข้ามากดไลค์พร้อมกับคอมเมนต์ว่า น่ารักจังเลยค่ะ มีความสุขมากๆนะคะ ความหัวชนกัน น่ารัก เหมือนวันใหม่มาก ยิ่งดูยิ่งเหมือนน้องวันใหม่ค่ะ วันใหม่ชัดๆ